สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบ Export file video นะครับ หรือว่า Render จากโปรแกรม CapCut นะครับผม ความยาว video ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สอง นาทีนะครับ โดยที่ผมจะ Export ไปที่ Acasis นะครับ enclosure นะครับ ที่ใส่ ssd m.2 ของ Hiksemi ไว้นะครับผม เรามาดูกันซิว่า video หนึ่ง ชั่วโมง นิด ๆ จะ Export ด้วยความเร็วเท่าไหร่ CapCut เขาก็จะฟ้องบอกว่าถ้าคุณ Export ไปที่ external hard drive นะ มันจะทำให้ lag ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมลอง Export ดู ก็ความละเอียดเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมไปดูด file video มาจาก Facebook นะครับ ความละเอียดสูงสุดก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ Bitrate ผมเลือกเป็น Higher นะครับ Codec เป็น เอช อี วี ซี นะครับ Format เป็น MOV นะครับ Frame Rate ที่ สามสิบ เฟรม per sec นะครับผม เนี่ยครับ ความยาว video หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง นาที สามสิบสี่ วินาทีนะครับ ไซส์ที่ Export ได้คาดว่าประมาณ ห้าจุดห้าสอง กิกะไบต์นะครับ ผมกด Export ก็ Export ค่อนข้างเร็วนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ละ เก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตรงส่วนนี้ผมจะเร่งความเร็ว video ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องรอครับ และเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันตอนที่ Export เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม Export เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ที่ Export กัน นี่ ไฟล์ที่ Export ได้มีขนาด ห้าจุดห้าเก้า กิกะไบต์นะครับผม ไฟล์ เจ็ดสองศูนย์ พี ความยาวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษ ใช้เวลา Export สิบสาม นาทีครึ่ง ยังไงก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ